ไปเดี๋ยวผมก็จะไปทำหน้าที่ของผมอีก เนาะขอบคุณมากเลยครับครับครับ
ปลอดภัยเด้อ แข็งแรงแข็งแรงเด้อจ้า
ไผ สามี
แม่
อ๋อเพิ่
แต่ว่าไปอยู่กับ
นสายตาเพิ่นเสียมานานหรือยัง
เสียตั้งแต่เรายังน้อยผลระวัง
บ่ อ๋อ
แบ่งปันกันมีน้อยเราก็ให้น้อย
เอาซุก
บางทีแล้ว
เลี้ยงกันไปเด้อ
ค่อยไปใน กระซอยแบบ ตั้ง
ไปเด้ออีพอเด้อ
ไป
สู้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 ครับผม ครับ
ตามไปละ เร่งเร่งเด้อ ไปแล้วบ๊ายบาย
มันอันน้อยโพดนี่ เอามาตั้งข้างหน้านี่
มันต้องเอา
โอ้ยมันบ่เต็มดอก
ไม่
มันบ่เต็มแต่คนจะเห็น
คนไม่เห็นแบบนี้น่ะเราต้อง
มันอันเล็ก
ตะกร้าอะไร20 บาทน่ะ
ใหญ่ๆเลยมาว่างลงเลยเห็นบอกเขาดีดพินดีดหยังน่ะ เขามาว่างไว้
เพราะว่านี้เคย เดินทางแบบทั่วที่จะเห็นแบบนี้นะ
ไปเรา
ไปเนาะ
สู้ๆตาสู้ๆ
ดูเด้อบ๊ายบาย
ครับอ้าวไทยอีกแล้ว ครับเขย่า ถึงจะได้กินถึงจะได้เงิน นะครับ ก็อีก ตั้งแต่สมัยเรายังเด็กเขาเรียกว่าติ๊บหลอดเนาะ
แม่นครับทุกมื้อในไอติมหลอด
ไอเอิร์นติ๊บหลอดเนาะเป็นไอติมนะครับผม นี่ก็ปั่นใส่น้ำแข็งนะครับแล้วมันจะเย็นเห็นไหมครับนี่ เอาอุดหนุนหน่อยอุดหนุนหน่อย
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับให้ลองชิมดู
โอ้ย ครับผม
เดี๋ยวผมให้ลองชิม
นี่ไอศครีมครับติ้มหลอดนะครับไม้ละ5 บาทครับไม้ละ5 บาทครับ
10 บาทอยู่ค่ะ
ครับโอ้ยโอเคขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่ทอนไม่มา10 บาท
ให้ เอาให้นะเอาให้ครับผมนี่ครับ
เอามา
ตั้งแต่สมัยยังเด็กนะครับเราเคยกินนะครับเราเคยกิน
ขายไม่ได้ โอเคลูก
นี่ก็อีก
ค่ะ
นี่คือถนนคนเดินนะครับผมที่เรามาเดินแล้วก็มาเห็น ครับ
ซีดู
เดี๋ยวกินโชว์ให้หน่อยกินโชว์ให้ดูหน่อยนะครับคิดถึงสมัยยังเด็กครับผมนี่
ไหนอ่ะ
อะไรดีครับ
เย็นมาก
หวานครับหวาน มีหลายรสครับมีหลายรส
เหมือนเราไปเที่ยวงานอ่ะ
<laughs>
นี่ถนนคนเดินที่จังหวัด
นครพนม
นครพนม ศุกร์เสาร์อาทิตย์ อร่อยมาก
หนาวๆครับ หนาวๆเดินเข้ามาที่นี่ร้อนเลยครับคนเยอะมากครับเห็นไหมครับ FC
ใส่เสื้อยังร้อน ไปลูกเข้าไป
นี่ขนมแบบนี้นะครับ เด็กๆชอบนะครับผม ก็คิดถึงสมัยเราเป็นเด็กนะครับ นี่มาแล้วมาแล้วนี่เห็นไหมนี่ขวัญใจเด็กๆเลย
แฟนมันแท้
อ๋อ
แฟนมันแท้
เห็นแล้วผ่านไม่ได้เลย ครับต้องกินต้องกินเนาะ อากาศเย็นๆแบบนี้นะครับ เราต้องกินไอติม ติมหลอดเนาะ เอาโอเคครับ ตอนนี้เรามาเดินถนนคนเดินนะครับ FC ดูเอาครับคึกคักขนาดนะครับ ที่นครพนมนะครับ อ๋ออันนี้เป็นเสียงพิณนะครับ เป็นเด็กครับเป็นเด็กอันนี้เป็นเด็กเนาะ หนาวครับอากาศหนาวเนาะ อากาศหนาว แต่คนก็มาเดินครับอุ่นเลยครับอุ่นอุ่น
จนร้อน
ร้อนแล้วครับ เพราะว่าไออุ่นของแต่ละคนออก นะครับ อากาศของจังหวัดนครพนมครับ
เปิดเนาะเปิด
ยังไปเรื่อยๆก่อน
เขาว่าเขามากินแล้ว มาแล้วป้ากันจี้ให้เพราะมอยจี้ จี้ดูวันนี้ สนุกสุดๆเลย ถนนคนเดินดูคุณแนวคิด กีฬา
มาเจออาหารที่ผมชอบแล้วครับนั่นก็คือ เนื้อวัว วัวโคขุนไหมครับ โคขุน โคขุนศรีสะเกษหรือโคขุนไส
คนยังคำ
คนยังคำเนาะโอ้คิดว่าอยู่ศรีสะเกษ ตอนนี้นี่ปิ้งย่างไม่ทันเลยครับผม ไม่ทันเลย น่าอร่อยมากครับน่าอร่อยมาก ไม่ใช่อร่อยน้อยนะครับผม ด้านที่สุกแล้วมีคนจองหรือยังครับ
คนจองครับรอแป๊บนึงนะครับ
ไม่มีใครจองใช่ไหมครับ
คนจองครับ ยังไม่หมดครับพี่
ไม้
ครับต้องรอนะครับ
ไม้เท่าไหร่นะครับไม้ละ 1,500 เลยครับ
ไม้ 20 บาทครับไม้20 บาทพี่
อ๋อไม้ 20 บาทเนาะผมคิดว่า1,500
ไว้ชาวบาท
ไม่ถ้า1,500เนี่ยผมต้องใส่แหวนเพชรมาใส่
เนาะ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 
โอ้แน่เนาะ กรีดไปนะ
ตอนนี้ถ่านกำลังร้อนๆกำลังจะกระเด็นขึ้นหน้าผมแล้วครับ <laughs> พูดยั่วยวนเหลือเกิน
ได้กินไหม
ครับ
อย่าเดินทานถึงเจ้าเนอะ
เนี่ย ย่างวันละตัวสองตัวแค่นั้นเองนะครับรายได้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ วัวตัวหนึ่งก็นะครับ โอ้หอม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  ตอนนี้มีคนยืนรอเยอะเลยครับไม่รู้ว่าผมจะได้คิวเท่าไหร่ครับนี่ จะได้กินหรือเปล่าไม่รู้เนาะ
พูดไปรอไปอ้าว
ครับผม คิวนี้อีกนานไหมครับคิวผมเนี่ย ไม่นานเนาะ ครับผมอ่ะรอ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 
พูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะได้ทานน่ะ
ครับผม
อุ้ยเห็นบ่นะ
ระเบิดครับระเบิด
สองไม้ได้แล้วจ้ะ
ไม่รวยงานนี้จะไปรวยงานไหนครับผม
อุ่นตลอดแล้วเพิ่นเนาะ
ถนนคนเดินอยากให้เปิดนะครับทีละปีปีปีไปนะครับ นี่
หอมเนาะ มันชีสเหมือนเนยนะ
นี่ นี่นี่
รสเนยน่ะ
โอ้ดูเอาครับพี่น้องดู นี่ถนนคนเดินไม่ใช่คนวิ่งนะครับผม เดินเดินเดินหาอะไรกิน
เราเท่าไหร่กี่อันน่ะเอาสามบ่
ฮะ ฮะ
เอาสามไม้บ่ บอกจองได้เขามาจองไม่ได้กินได้
ใช่ใช่ ของผมอะซีไม่เด้อ
บ่หลายเพิ่นบ่ให้กินซ้ำ
ครับ
บ่หลาย
จริงๆข่อยอยากเว้าหลายกว่านี้ข่อยอยากเจ้าบ่ขายข่อยยังเว้าบ่คือหมู่ ครับเห็นไหมครับคนเดินเยอะเลยเนาะ
จ้าอากาศ บ่าย
คนเดินเยอะเลยแต่คนซื้อไม่ค่อยมีเนาะ นี
ไปเรื่อยๆไงกิ่นไปเรื่อย
แต่เขาก็ซื้อนะครับใครชอบอะไรเขาก็ไปหาซื้อกินครับผม โน่นตรงนี้คืออยู่ สามแยกหอนาฬิกานะครับผมมีประวัติความเป็นมาเยอะเลย เนาะตั้งแต่ชาวเวียดนามเข้าไปอยู่ในประเทศไทยนะครับแล้วก็จากไปแล้วก็
ๆสร้างไว้เป็นที่ระลึก
สร้างเป็นอนุสาวรีย์นะครับผมเอาไว้ให้ เมื่อครั้งหนึ่งนะครับชาวเวียดนามได้เข้ามาอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของชาวจังหวัดนครพนมเนาะนี่เรามาที่ตรงที่จะอิ่มท้องเราอีกต่อไป นี่เนื้อครับ นี่มาถูกทางแล้วผัวกับเมียนี่ นะครับไม่รวยงานนี้ไม่รู้จะรวยงานไหนเนาะ
อุ่นกับอุ่นที่หลัง
ครับ นี่ ดูใกล้เลยครับถ้าผมดูใกล้เดี๋ยวน้ำลายหกใส่ อ๋อมันหอมมากครับ FC หอมเลย
มาต้องแวะตลอดทานก็ได้
นะโอเค
โอ้ยนะมาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่นี่นี่มาเบิ่งนี่
FC นี่ กำลังสั่งมาจากบ้านอีกประมาณ5 กล่องครับกล่องนี้ประมาณสัก10,000 กว่าชิ้นนะครับผม
โอ้ยคุณน่ะ
เนี่ยหมดไหมครับเนี่ย
หมดค่ะ
เห็นไหมครับหมดนะครับ
ไม่พอค่ะ
ไม่พอเห็นไหม
ขายดีพอดีก็เบิ่งเอาเด้อ
โอ้โหนี่กล่องหนึ่งกล่องหนึ่งนะครับเนี่ย เนี่ย
โอ้ยเป็น
มันหมดไปหลาย
นี่
ตา
กล่อง
อีกกล่องใหญ่อีกนะครับนี่
เนี่ยเห็นบ่นั่นโอ้โห
อันนี้กอกไส้หรือไส้กรอกครับ
ไส้กรอก
ไส้กรอกเนาะไม่ใช่กรอกไส้เนาะ กรอกไส้ก็ได้เดี๋ยวนี่ เพราะว่าเอากรอกใส่ไส้มัน
เออแม่
อันนี้เหมือนกันไหมอันนี้นี่
ไม่เหมือนแต่อันนี้เนื้อแดดเดียวจ้ะ
เนื้อแดดเดียวเนาะ ไหนอันไหนสามแดด
สามแดดยังไม่ได้ตาก
อ๋อยังไม่ได้ตากเนาะมันได้แค่แดดเดียว
ยันบ่ได้กินอยู่เด้อ
โอ้ได้กินมั้เนาะเคยได้กินมั้เนาะเมื่อนี้เนาะ โอเค FC เอาของอร่อยอร่อยนะครับ
ค้าก็ใจะดีน่ารักค่ะค่ะตลอดเลยค่ะพ่อค้าบอก
<laughs>
เอาบ่ต้องมาแล้วมันคนหลาย
ที่ ถ่ายเมื่อกี้
โอเค
นะครับเนื้อย่างโคขุนนะครับผม
<laughs>
ตอนนี้เรากำลังจะกินข้าวกันนะครับโคขุน
โอเคนะ
ไม้ละ20 บาทครับผมว่าคุ้มเลยครับเห็นไหมครับ FC
ข้าวกับลูกๆอ่ะ
ใหญ่เลยเนาะ เนี่ย
ใช่น่าอร่อยมากคนซื้อเยอะ
เป็นเนื้อ
มาแต่ละครั้งเราต้องแวะใช่ไหม
โคขุนครับผม แสงไฟอาจจะนั่นหน่อยนะครับ FC
เด็กเอียงไปเอียงไปเพราะแสงไฟมันแรง
นี่
แสงไฟแรงเพราะเขาตาม
หนาวอากาศหนาวนะครับแล้วก็กินอะไรร้อนๆอยู่มันสุดยอดเลย
โอ้โห FC แซ่บหลายเด้อ ข้าวด้วยกันนะ FC
ไฟส่อง
เออได้พี่ก็ดีอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ตรงนี้ดีกว่าเนาะ
เอาเข้าไป มันก็ไม่เห็นคนมันไม่ได้หรอกมันก็ต้องนั่นแหละมันแสงไฟเนาะ
เห็นอยู่
ทางนี้จะดีกว่ามันว่านะพี่ก็นั่งบังเอา นี่ FC เนาะนั่งบังไฟเอา แซ่บนี่ริมโขงนะข้างหน้านี่ริมโขง
อร่อยอร่อยมากเลย คืนนี้หลานก็พาไปกินเนื้อนะครับ
ข้าวด้วยกันนะ นี่กินเนื้ออีก ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อร่อยลมหนาวมาก โอ้ถ้า FC มาสัมผัสเนาะ
อร่อยอร่อยครับผม
นี่ดูก่อน FC
ย่างไม่สุกเท่าไหร่ครับมีเนียมมีเนียมหน่อยโอ้สุดยอดเลย
มีเนียมมีเนียม มีเนียมมีเนียม อร่อยมาก มันเป็นเนื้อเอ็นเนาะ เนื้อเอ็นติดมัน
ไม่นั่นที่กระทิงสั่งมาจานหนึ่งเนื้อแบบนี้เลยนะ นี่หนาๆนะลองกิน
อร่อยมาก
อร่อยครับอร่อย มาเลยบ่ลูกมาสุกบ่
เนาะ
น้ำจิ้มน้ำแจ่วกับบ่มีเลยบ่นี่
แจ่วบ่จ้ะเขาบ่ได้เฮ็ดเลยจ้ะ
เออ
ของมันแพงแล้วจ้ะ
เนาะเนาะ ครับ FC ครับไม่มีเฉพาะปิ้งย่างอย่างเดียวนะครับ แบบนี้ก็มีนะครับ อันนี้เขาว่าหูวัวเนาะ นี่ด้านนี้ขออนุญาตครับผมพิษนิดนึงผมขอถ่ายนี่หน่อย ครับคราวนี้เรียกว่า เอ็นแก้วนะครับ
แก้ว
เนี่ยอันนี้ตีนวัวโทษนะครับเท้าวัวนั่นเองนะครับ
เนื้อสี่ไม้ไส้กรอกไม้หนึ่ง
แล้วก็มีข้าวเหนียวเนี่ยนี่คือเท้าวัวนะครับ ที่เอามาทำเป็น
อันนี้ หมายถึงว่าเหมือนเราไปกิน
เป็น 130 บาท
อยู่ที่นั่นแหละอันนี้ถุงเท่าไหร่ครับนี่
เหมือนเราไปกินอยู่
50 บาทจ้า
50 บาท
อันนี้เหมือนเราไปกินอยู่อะไรเนาะ
เรามีอยู่นะครับ
เรามองเห็นส้มเท้าวัว
ครับอันนี้60 บาทครับ อันนี้เขาเรียกว่าหูวัวนะครับ หูวัว
โอ้
เอ็นแก้ววัว อันตัวนั้น อันนี้หูวัวนะครับ ผม เนาะนี่ครับผม
โหเนาะ
มีหูวัว
ยังใหญ่เลยอ่ะโอ้ยังเยอะเลยนะนี่ 60 บาทเนี่ยยังเยอะเลย
ครับ นี่ตอนนี้เนี่ยครับ
10จ้ะพี่
โอ้โหดูก่อน
60เยอะเลยนะครับ 60เยอะเลย
FC ดูก่อนนะอยากกินไหมเนี่ย
นี
ทำน้ำจิ้มแซ่บๆโอ้
่ สุกแล้วเนาะอันนี้สุกแล้วเนาะเนี่ยเนาะ
สุกแล้วพร้อมทานได้เลย
จ้า
คุณจะไปอุ่นอีกก็ได้
ทานได้เลยใช่ไหมเนี่ย
อันนั้นยังนะจ๊ะ
ก็ยังเหรอ
อ๋อ
ต้องไปต้มอีกใช่ไหมคะ
ต้องเอาไปต้มแซ่บจ้ะ
ต้มแซ่บ
ต้องไปต้มอีกเนาะครับผม นี่คนรอคิวนะครับ เต็มเลยเนาะ
คือ
เพิ่งออกไปเมื่อกี้นะครับ คนรอคิว นี่รอคิว เรามีแล้ว ตรงนั้นเราเอามากินได้แล้ว พรุ่งนี้เอามากิน เนาะซื้อมาจากคำยังโพน
นี่มัน ซุปเสาร์อาทิตย์บอก
คือโพนยังคำ
3 วันจ้ะหนูขาย
โอเค FC นี่คือเอามาฝากอาหารอร่อยของเมืองนครพนมซึ่งมีโคขุน
เพิ่นซื้ออย่างไรเนี่ยมันเพิ่นโปรโมทเพิ่นที่หลัง
นะครับ ชื่อร้านอะไรครับร้านอะไรครับนี่ ไม่มีชื่อเนาะร้านไม่มีชื่อเนาะ ร้านขายดีครับร้านขายดี
บ่มี
นี่ TOK เออ ทำไมอ่ะ
เปล่าไป โอเค
อ๋อ เราจะเดินไปเรื่อยๆอีกนะครับเนาะ หลังจากที่เรา กินแล้วเรียบร้อยนะครับผมเราก็จะเดินไปเรื่อยๆครับตอนนี้ ครับถนนคนเดินคนบางตาแล้วครับตอนนี้คนบางตาลงแล้ว เนาะ โอเค